ดึกขนาดนี้ยังจะนัดมาอีกโอ้ไม่รู้แหละยังไงก็ต้องเลี้ยงอ่ะคนจะหลับจะนอนนัดมาทำไมวะเนี่ย
ไอ้
อ้าอะไร
อ้าเฮ้ย
เออเออ
อา
อือ
เฮ้ย
ฮะ
อา
โอ้ยอะไรพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
เออคือว่าเราคือคนที่ทำคลิปใช่ไหมอะ
ทำคลิป ทำคลิปอะไรอะพี่
ก็ทำช่อง YouTube ไง
เออพี่รู้จักช่องผมด้วยเหรอ
ช่องน้องชื่อว่าอะไรนะ
เอ้า
เออไม่ใช่พี่จำชื่อช่องน้องไม่ได้อะแต่พี่เคยดูคลิปน้องอยู่นะ
เออจริงเหรอพี่
เพิ่งดูเมื่อคืนเลยแหละตลกมากเลยน้องทำปากแบบนั้นอ่ะพี่ชอบแถมมาบ่นอะไรก็ไม่รู้อีกพี่อะนะนั่งขำทั้งคืน
อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์มากเลยเนี่ยทำปากแบบนั้นอ่ะถ่ายบ่อยๆนะพี่ชอบพี่ติดตามไว้ให้ละ
เออเออขอบคุณครับ
เออพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวรอดูคลิปใหม่ๆ
อ่าครับพี่ ขอบคุณนะครับเอ้ย FC คนแรกมาแล้วว่ะ
เออขอโทษนะครับ
เอ้ยเอาสวัสดีครับถ้าเกิดจะมาขอถ่ายรูปหรือว่าจะขอลายเซ็นก็บอกได้เลยนะครับผมไม่หยิ่งครับผม friendly ผมอ่ะเป็นคนบ้านๆติดดินครับผมและผมอ่ะก็รักสัตว์ชอบช่วยเหลือคนถึงแม้ว่าผมจะดังผมก็ไม่หยิ่งหรอกนะครับมาครับถ่ายรูปกันเลยดีกว่านะครับ
เออจะมาถามทางเฉยๆอะครับ
อ่า ถามทางเหรอครับ
ใช่ครับพอดีไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
อ๋อแล้วว่าแต่จะไปที่ไหนล่ะครับ
เออจริงๆมาตามหาคนนะครับ
แล้วมาตามหาใครล่ะครับ
ไม่รู้ครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ผมเห็นคลิปเขาเมื่อคืนเขาบ่นเรื่องความรักแล้วก็ทำปากตลกๆอะครับ
อ๋อก็
เออต้องไปแล้วครับ
ไอ้รีบไปไหนครับอ๋อ
เมียเรียกไปล้างจาน
โอ้ย เอ้ยนี่คลิปเมื่อวานมัน ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยฉันเป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอวะเนี่ย
ไอ้ไอ้โรชิโอ้
เอ้ยชูยะ
ย
แกรู้เรื่องยังวะ
รู้แล้วคลิปเมื่อวานน่ะ
เออแล้วมันดังได้ไงวะเนี่ยแกเอาคลิปไปลงช่องเหรอ
ก็เออดิฉันไปเปิดกล้องดูแล้วเห็นคลิปนี้อ่ะเห็นแกทำแล้วมันตลกดีคิดว่าแกตั้งใจทำไหมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำเหรอ
เออฉันก็บ่นไปตาม feel นั่นแหละ
เชี่ยแกรู้ไหมฉันเพิ่งลงเมื่อคืนผ่านมาไม่ถึงวันเนี่ยยอดวิวไป500,000แล้วนะเว้ย
500,000
เออดีวะ
เออแล้วคนติดตามฉันเนี่ยมัน10 ล้าน sub เข้ากับคาซึนะยังวะ
โอ้ยบ้าเพิ่งทำคลิปแรกมันจะไปเร็วอะไรขนาดนั้น
เอ้ยแล้วเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เมื่อวานอ่ะก่อนลงคลิปเนี้ยเราทำกันมาเป็นอาทิตย์มีคนติดตามอยู่5คน
เอ้ยไม่ต้องพูดแล้วตอนเนี้ย
เมื่อคืนอ่ะแค่คืนเดียวลงคลิปนั้นไป ผ่านมาไม่ถึงวัน คนติดตามแกทะลุหมื่นแล้วเว้ย
เฮ้ย เออ จริงเหรอวะ
จริงสิ
แน่นะ
แน่ดิ
เออ ดีแล้ว
อ้าวไม่เล่นมุกต่อ
เฮ้ย ไม่เอาไม่มุก ตอนนี้ดีใจอยู่เว้ย10,000 sub แล้วอะเหลืออีกแค่9,990,000แค่นั้นเอง
โอ้ย แค่นั้นเอง
เออ แค่นั้นเองนี่วะ อีกแค่9 ล้านนิดๆ ฉันก็จะคู่ควรกับคาซึนะแล้ว
เออ โอเค อีกแค่ล้านนิดๆ สู้ๆนะเว้ย
อืม สู้ดิวะ
แต่ฉันว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วด้วย อย่างน้อยช่องของเราอ่ะ มันก็เจอทางของเราแล้ว งั้นเรามารีบทำคลิปให้มันเยอะๆ แกจะได้มียอด sub 10 ล้าน sub แล้วไปจีบคาซึนะให้ได้
เย้ แล้วแกได้อะไรวะ
อ้าว ฉันก็เอาเงิน YouTube จากแกไง
อ๋อ เอาไปเลยเพื่อน ฉันไม่เอาหรอก
<laughs> จริงนะ
เออ50 50แล้วกัน
โอเค ฉันได้หมดอะ
จัดไป เอ้ย คาซึนะในชุดนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่องคาสนะ Channel เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยู่กับคาสนะเองนะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะพามารีวิวรถคันใหม่ของคาสนะเองค่ะทุกคนเห็นปะรถคันนี้เราสามารถเอามาขับที่น้ำตื้นๆก็ได้นะทุกคน แต่รถคันนี้ไม่สามารถเอาไปขับที่น้ำลึกได้นะทุกคน มันเป็นรถไม่ใช่เรือดำน้ำแฮ่แต่ถ้าทุกคนอยากเห็นเรือดำน้ำเนี่ยก็คงต้องไปขอดูจากลุงแถวๆนี้นะคะ แต่ไปขอดูกันเองนะ คาซึนะอ่ะไม่ขอยุ่งเรื่องนี้นะทุกคน <laughs> อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้อ่ะคาซึนะจะมีคลิปพิเศษมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะ เป็นการไปทำงาน collab กับช่องอื่นๆ แต่คาซึนะขออุบไว้ก่อนนะคะ ติดตามคาซึนะไว้ รับรองสนุกแน่นอน มา งั้นเรามารีวิวรถคันนี้กันต่อดีกว่านะทุกคน นอกจากรถคันนี้จะมีเครื่องที่แรงมากๆแล้ว แล้วก็สามารถขับบนน้ำตื้นๆได้ และความพิเศษของรถคันนี้ที่ไม่สามารถมีใครทำได้นั่นก็คือท่าแดนพอเราลงรถปุ๊บรถก็จะกลายเป็นสีแดงปั๊บและอีกอย่างนะคะรถคันนี้มีลำโพงในตัว เราสามารถเปิดเพลงแล้วขึ้นมาเต้นบนเบาะแบบคาซึนะแบบนี้ก็ได้นี่ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถปาร์ตี้คนเดียวได้ง่ายๆเลย คิดดูสิคะเวลาทุกคนจอดรถติดไฟแดงอะแล้วก็เปิดเพลงขึ้นมาเต้นบนเบาะแบบเนี้ยเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยอะเอาล่ะค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดเลยค่ะ กดเลย กดจริงๆ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคน ติ๊งๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวคาซึนะจะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการขับรถคันนี้ให้เร็วที่สุดนะคะทุกคน คาซึนะจะขับไปชนหินข้างหน้านะคะ ดูซิว่าหินหรือว่ารถจะแตกลาแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ
เอ้ยคาซึนะ
โอ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนกูมาเมื่อไหร่ค้างชื่อคาซึนะตลอด
เอ้ยใช่ที่ไหนกันเล่านี่แล้วว่าแต่วันเนี้ยรู้ยังว่าจะถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
รู้แล้วเว้ยฉันจะให้แกถ่ายคลิปพูดเรื่องนั้น
อืมพูดเรื่องอะไรอีกอ่ะฉันปวดปากไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยคนดูชอบอ่ะก็ทำไปก่อนดีวะนี่ทำไปได้แค่เดือนเดียวคนติดตามแกจะ60,000แล้วนะเว้ย
อืมมันก็ดีแหละแต่มันก็ยังขาดอีกตั้ง9,940,000ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยสู้หน่อยดีวะเพื่อนไหนว่าอยากจะทำเพื่อคาซึนะไง
ฉันก็ทำเพื่อคาซึนะนั่นแหละแต่ช่วงเนี้ยฉันดูแล้วเหมือนยอดวิวมันตกๆอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรวะฉันก็ตั้งใจทำคลิปตลอดเลยนะเว้ยแต่พอยอดวิวน้อยแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีกำลังใจอยากจะทำเลยว่ะ
เฮ้ยสู้ดิวะคงจะเป็นเพราะว่าคนดูเขาไม่ค่อยยอมกดไลค์คลิปให้อ่ะ
โอ้ยแล้วเราจะขอร้องคนดูยังไงวะให้เขากดไลค์คลิปให้เราบ้างอ่ะ
เออเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยแต่ว่าที่ฉันมาหาแกที่เนี่ยพอดีว่ามีงานสปอนเซอร์ติดต่อฉันมาเว้ย
ฮะสปอนเซอร์อะไรอ่ะ
คือเหมือนเป็นค่ายรถยี่ห้อหนึ่งอ่ะเขาชอบในการพูดของแกเขาเลยจะจ้างแกไปรีวิวรถให้เขางานเนี้ยได้เงินเยอะเลยนะเว้ย
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันไม่ค่อยรู้เรื่องรถด้วยดิ
แต่ว่างานเนี้ยแกจะได้ไปทำงานร่วมกับยูทูบเบอร์อีก2คนนะ
ฉันไม่อยากเจอใครทั้งนั้นแหละนอกจากคาซึนะ
<laughs> ก็หนึ่งในยูทูบเบอร์2คนนั่นน่ะมีคาซึนะอยู่ด้วยไง
อ่าแค่ว่ายังไงนะ
แกกำลังจะได้เจอคาซึนะตัวเป็นๆเว้ย
ตัวจริงๆเหรอ
เออตัวจริงเสียงจริงเลยแหละ
คาซึนะจริงๆนะ
จริงสิวะ
เออว้ายยาเจอคาซึนะแล้วเว้ยยาได้เจอแล้ว
โอ้ยพอก่อนดิหายใจอะไรขนาดนั้นตื่นเต้นขนาดนั้นหรือวะเนี่ย
โอ้ยเออดีวะตื่นเต้นนะเว้ยได้เจอคาซึนะตัวเป็นๆสักทีอ่ะ
เออฉันรู้แหละว่าแกตื่นเต้นอ่ะเขานัดแกตั้ง10 โมงแต่แกเล่นมาร้องแต่ตี 5เนี่ยนะ
เออก็ฉันกลัวจะมาสายไงกลัวว่าจะทำให้คาซึนะเขารอฉันน่ะ
โอ้ยคาซึนะไม่รอแกหรอกไม่มีใครรอแกด้วยมีแต่ฉันเนี่ยยืนรออยู่กับแกเนี่ย
เออแน่ก็จะ10 โมงแล้วนี่อีกแป๊บเดียวเอง
เออถ้างานนี้ไม่ได้เงินเยอะฉันไม่มายืนรอกับแกจริงๆด้วย
ถ้างานนี้ไม่มีคาซึนะฉันก็ไม่มาเหมือนกันแหละนะเออจริงด้วยแกบอกว่าฉันต้องถ่ายคลิปกับยูทูบเบอร์อีก2คนใช่ไหมมีคาซึนะ1คนแล้วอีกคนคือใครวะแกไม่บอกฉันเลย
อ๋อไดจิไง
ฮะ ไดจิ
ไดจิอ่ะตอนเนี้ยคนติดตามเขาก็10 ล้าน sub เหมือนกันแล้วนะเว้ยใกล้ๆกับคาซึนะเลยอ่ะและตอนเนี้ยในโลกออนไลน์อ่ะสองคนเนี้ยก็เหมือนเป็นคู่จิ้นกันเลยอ่ะงานนี้เขาก็เลยจ้างคาซึนะกับไดจิมาด้วยกันไงเฮ้ย ลืม
แล้วแกให้ฉันมาเป็นตัวอะไรฮะ
ฉันล้อเล่นน่ะบ้าไม่เห็นเหมาะสมกันเลย
รู้ทั้งรู้แกจะให้ฉันมาทำไมวะ
ก็แกบอกอยากเจอคาซึนะไม่ใช่หรอ
แต่ว่า
เอ้ยนั่นไง คาซึนะมาแล้วแกรีบไปหาคาซึนะดิ
เออ
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง
เออไม่กล้าไปว่ะ
รีบไปตอนคนไม่เยอะเนี่ย
เออเออ
เร็วดิวะเดี๋ยวคนมาเยอะนะเว้ย
เออเออไปไม่ได้อืมเออ
เออสวัสดีครับคาสึนะ
เออไดจิเหรอคะ
ยังกับวินาทีเธอลืม
หืมยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ผมเองก็ดีใจเหมือนกันครับ
ฉันง่ายจริง พบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้เธอดันใจแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้ฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
เออ